สวัสดีค่ะ วันนี้ได้ขอนำเสนอดอกบัวชื่อฟ้าสุคนนะคะ เป็นบัวที่มีลักษณะโดดเด่นสวยงามมากค่ะ จะเห็นความจะเห็นสีฟ้าของเขาเด่นมากค่ะ เป็นสีฟ้าลาเวนเดอร์นะคะ ผู้คิดค้นพบผสมพันธุ์นี้ก็คือดอกเตอร์เสริมลาภ วสุวัฒน์นะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ค่ะ เป็นกลุ่มสกุลย่อยของบัวพันธุ์บัวบัวเผื่อนนะคะ ลักษณะดอกจะเป็นครึ่งวงกลมนะคะ มีกลีบซ้อนด้วยนะคะ มีกลิ่นหอมมากนะคะ กลิ่นหอมแบบกลิ่นดีค่ะ หอมละมุนนะคะ หอมแรง สามารถปลูกได้ทั้งภาชนะที่ไม่ต้องกว้างใหญ่มาก หรือว่าในสระน้ำบ่อน้ำกว้างก็ได้นะคะ ในอ่างบัวที่เราจะมาปลูกก็ควรจะมีขนาดปากกว้างปานกลางประมาณ หกสิบ เซนขึ้นไปนะคะ ความลึกก็ประมาณ สามสิบถึงหกสิบ เซนนะคะ ควรจะอยู่ในที่ตั้งแสงรับแสงแดดได้ หก ชั่วโมงต่อวันนะคะ เป็นบัวที่ไม่ฟักตัวนะคะ สามารถให้ดอกแบบทยอยออกดอก แล้วก็ให้ดอกดกมากนะคะ ขยายพันธุ์ด้วยต้นอ่อนหัวย่อยและเง่านะคะ ในคลิปนี้นี่เพิ่งได้บันทึกภาพเมื่อวานนะคะ หลังจากที่ได้เพิ่มดินลงไปอะค่ะ ไม่ ไม่ได้เปลี่ยนดิน ไม่ได้เปลี่ยนกระถางใหญ่ ยังใช้กระถางเดิม เพียงแต่เติมดินเหนียวของดินเหนียวที่ได้ผสมมาเรียบร้อยของปางอุบลนะคะ ก็มาเติมเพิ่มขึ้นไป มันก็จะลักษณะน้ำมีขุ่นขาวอยู่เลยนะคะ รอที่จะตกตะกอนนะคะ ปลาในอ่างนี้ก็เพิ่งออกลูกตัวเล็กๆเต็มไปหมดเลยค่ะ ก็ต้องทยอยตักปลาออกแจกจ่ายอะค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ